วันนี้เราก็อธิบายการใช้งานเรื่องรถของคุณสุนิสาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเดินทางกลับจังหวัดอ่างทองค่ะ บอกแล้วนะคะ โปรโมชั่นดีๆ ทักหาพี่ก้อยสอบถามก่อนได้ว่าตอนนี้ประกอบอาชีพอะไร ค้าขายหรืออาชีพเกษตรกร หรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ยกหูปรึกษาหรือแชทหาพี่ก้อยได้เลย ไม่สะดวกให้เบอร์โทรกลับพี่ก้อยยินดีให้คำปรึกษา ติดแบ็คลิสต์ติดล่าช้าให้คำปรึกษาได้มีทางออกให้ แต่ถ้าเกิดว่าเจอทางตันพี่ก้อยก็จะชี้ช่องทางที่จะสลับหรือ ให้คนในครอบครัวนะคะ เป็นคนซื้อให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยสำหรับคันนี้นะคะ ติดตามพี่ก้อยมา สอง ปีนะคะ วันนี้ก็ตัดสินใจออกรถ สี่ ประตู X Series หนึ่งจุดเก้า X Series คันนี้รับรถกลับบ้านเลยนะคะ ถ้าลูกค้าที่กำลังมองหาแล้วไม่กล้าถามเซลล์พี่ก้อยคือคนหนึ่งนะคะ สามารถปรึกษาได้ให้คำแนะนำต่างๆ ได้หมดเลย แค่ลูกค้าทิ้งเบอร์ทิ้ง ไอ ดี ไลน์หรือบอกพี่ก้อยโทรกลับหน่อย ยินดีดูแลและบริการที่อีซูซุลพบุรีนะขนส่งละโว ยินดีให้คำแนะนำค่ะ